กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เจอผมโบ๊ท บี ที เอส อาร์ นะครับ นี่ผมจะมาโปรโมท channel ของเพื่อนผมนะครับ นี่นะครับ ชื่อพิมพ์ไปใน YouTube นะครับ ช่วยกันกด Subscribe เขาด้วยนะครับ O A K T U N G พิมพ์ไปว่าเกมเมอร์ด้วยนะครับ นะครับ อันนี้นะครับเข้าไปเลยครับ นี่นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับด้วยครับนี่กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพื่อได้รับการแจ้งเตือนจากเขาทุกคลิปนะครับ ยังไงผมขอตัวลาไปก่อนครับวันนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ